สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC น้องการ์ตูนทุกคนนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน เสียงแหบๆ หน่อย เป็นไข้ ไอ 2 อาทิตย์แล้วเพิ่งดีขึ้นนิดหน่อย ก็ยังมีไออยู่นิดหน่อย แต่ก็คุยได้ครับ ทักทาย FC น้องการ์ตูนทุกคนนะครับ
กลัว FC ลืมนะคะ
FC คงลืมแล้ว ไม่เห็นทักทายอะไรกันเลย เห็นเงียบหายไปเลย ไม่รู้จำหน้ากันได้หรือเปล่าไม่รู้
ก็คือแบบไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เนาะ แบบอาการแปรปรวน อาการมันแบบ
เปลี่ยนแปลงนะ ไอ้ภูมิต้านทานน้อยอะ
ฝุ่นก็เยอะด้วย
ร่วงแน่นอน ยิ่งถนนที่ไปทางไปทำงาน วิ่งเช้ากลางวันเย็นสามสี่เวลานะ เขาทำถนนใหม่ ฝุ่นตลบอบอวลหมดเลย โอ้โห ฝุ่นเยอะมาก ก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องทำใจ
อ่ะ พี่ๆ คือจะบอกว่า พี่ๆ น่าจะรู้แล้วเนาะว่ามี ก็คือมีอะไรนะ
จะให้สัญชาติต่างด้าวเหรอ
ใช่ ให้สัญชาติต่างด้าว เมื่ออพยพมานะ อพยพมา มาอยู่นาน หรือว่าแบบมีเอกสารครบ อย่างเช่นบัตรสีชมพู บัตรเก่าหรือเปล่า ก็คือจะให้สัญชาติไทยเลย ก็คือคล้ายๆ กับจีนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ มีคนต่างด้าวรอคิวเยอะมาก ได้ยินคำนี้แล้ว เพราะว่าหลายๆ คนก็ไปอยู่นานเหมือนกัน
โอ้ ประเทศไทยรับไม่ได้ มันไม่รู้จะพูดคำไหนแล้ว ประเทศไทยเขารับไม่ได้ คือประเทศตัวเอง ความเป็นอยู่ของประเทศตัวเองยังหากินก็ลำบากเหมือนกัน ยังไม่มีชีวิตที่ดีขึ้นเลย แต่จะมาเยียวยาดูแลพนักงานแรงงานต่างด้าวให้มีการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ประเทศไทยรู้เรื่องนี้แล้วรับไม่ได้จริงๆ
ก็คนไทย
โอ้โห แต่ก็พูดอะไรไม่ได้ ก็
การตัดสินใจ ใช่ ก็คือแบบคนไทยเนาะ ความคิดเห็นคนไทยหนึ่งเลย ก็คือคอมเมนต์เยอะมากนะ ได้ดูแล้วนะ
รับไม่ได้ คือรับไม่ได้จริงๆ คือไม่น่า เขาไม่อยากได้รัฐบาลชุดนี้เลย ถ้าเอาทำแบบนี้ขึ้นมานะ เขารับไม่ได้จริงๆ เลย มันเกินเยียวยาแล้ว มันหดหู่จริงๆ นะเนี่ย ประเทศไทยอ่ะ ขนาดไอ้พวกเผ่าพวกอะไร พวกที่อยู่ตามดอยตามชายแดนอะไรเนี่ย ของคนไทยอะยังได้สัญชาติไม่ครบเลย นี่จะเอาพนักงานต่างด้าว จะเอาแรงงานต่างด้าวมาได้รับสัญชาติไทยเนี่ย มันไม่มีใครรับได้หรอก
มันเหมือนเขาบอกว่ามันจะช่วยแบบกระตุ้นเศรษฐกิจ ใช่
เศรษฐกิจอะไรวะ ประชาชนลูกตาดำๆ ของตัวเองยังไม่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเลย มึงจะไปเยียวยาแรงงานต่างด้าว แรงคนต่างประเทศแล้วเขามาทำอะไรให้เราได้บ้างอะ ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เขามาเขาได้ทำงาน เขาได้เงินนะ เขาได้ฝากกลับบ้านเขา กลับประเทศเขานะ ไม่รู้รัฐบาลชุดนี้เขามีความคิดยังไงไม่รู้ของเขานะ
แต่ก็มีแบบต่างด้าวก็แอบดีใจเนาะว่าจะได้รับสัญชาติไง ก็มีแต่คนแบบดีใจมาก
โอ้ย ปลื้มสุดๆ แล้วจะได้สัญชาติ คือจะได้สวัสดิการทุกอย่าง
แต่ปลื้มเฉพาะคนต่างด้าว แต่ว่าคนไทยนี่ไม่ปลื้ม
คนไทยไม่ปลื้มมาทั้งประเทศอะ เขารับไม่ได้หรอกจริงๆ
ไทยรับได้อยู่แล้ว สมมติว่าถ้าน้องเป็นคนไทยเนาะ อยู่ดีๆ ก็จะให้รับสิทธิ์ สิทธิ์นู่นสิทธิ์นี่เท่าเทียมกับคนไทย อันนี้มันเป็นไปไม่ได้ค่ะพี่ๆ ก็คือแบบถ้าเราสมมติว่ามุมมองของน้องเนาะ น้องเป็นคนไทยใช่ไหม ให้สิทธิ์นี่ สิทธิ์นู่นสิทธิ์นี่นะ คือแบบรับไม่ได้เหมือนกัน ก็คือแบบอะไรอะ เขาทำอะไรให้เราเนาะ อันนี้ก็แบบขนาดไม่ได้เป็นคนไทย
ไม่มีประโยชน์อะไรกับประเทศไทยเลยนะ เขามาทำงานเขาก็ได้ตังค์ เขาก็ได้ฝากเงินกลับบ้าน เขาก็ได้ชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้น เขาได้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เขาสะดวกสบายขึ้น แล้วจะไม่ได้สัญชาติอีกทีนี้ โอ้โห
คืออันนี้น้องพูดไม่ได้เข้าข้างไทยนะ แต่รู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนไทยล่ะ เราจะรู้สึกยังไงนะ คือถ้าแบบให้สิทธิ์ได้ แต่ว่าไม่ให้บัตรประชาชนไทย ก็น่าจะดีกว่านี้เนาะ ก็แบบ
แต่นี่ให้สัญชาตินะ คือเขาเปรียบเสมือนเขาเป็นคนไทยเลยแหละ เขาเป็นคนไทยเลยแหละ เขามีสิทธิ์ทุกอย่างเลยแหละ สวัสดิการรักษาทุกอย่างอะ เหมือนคนไทยทุกอย่าง
ปัจจุบันนี้ค่ะพี่ๆ มีคนอยากเป็นคนไทยเยอะ ก็คืออยากได้บัตรประชาชนคนไทยเยอะ เพราะอะไร หนึ่งเลย ไม่อยากไปทำบัตร MOU แล้ว หรือว่าบัตรทำงานแล้ว ไปทำแต่ละปีก็คือเสียเยอะ ปีละหมื่นกว่า 12,500 นะคะ ต่อคนลาวนะ ต่อ 2 ปี พี่ๆ ก็คือไม่อยากไปทำไง ก็คือมันเสียตังค์ แต่ถ้าเราได้บัตรประชาชนคนไทย เราก็ไม่ได้เสียตังค์ อันนี้คือ ใช่ ข้อดีของคนต่างด้าว
ใบเดียว 100 เดียวครับ 105 บาท
ก็ได้เร็วด้วยนะ บัตรประชาชนคนไทย
5 นาทีก็ได้แล้ว
แต่ของคนลาวนี่ไม่จ้ะ ทำบัตรขึ้นมาประเทศไทยนี่ก็ยังรอเป็นปีเลย อันนี้เรื่องจริงนะ คนลาวมันทำง่าย มันทำยาก คนลาวอะทำยากมากๆ รอแบบ 2-3 เดือนยังไม่ได้เลยบัตรประชาชนคนลาวนะ แต่คนไทยอันนี้ง่ายมาก อยากจะแบบฝากถึงอะไรต่อประชาชนคนไทยด้วยกันไหม คิดเห็นอะไรก็พิมพ์มาบอกกันได้
ไม่มีใครรับได้เลย คนไทยทุกคนนะจริงๆ รับไม่ได้จริงๆ กับ แต่เขาก็พูดอะไรไม่ได้อีก พอเขาพูดไปเหมือน
ก็เหมือนเลือกตั้งปะ
ก็เหมือนน้ำลายอยู่กลางอากาศอะ ไม่มีประโยชน์อะ
อ่ะ แล้วสมมติว่าเมียอยากได้สัญชาติล่ะ สัญชาติไทย
ไม่ ถ้ามันก็มีกฎเกณฑ์ของมันอยู่ แต่ถ้าให้พม่าได้เนี่ย มัน โอ้โห คือมา
เหมือนเขาว่าอพยพมาก็คือเหมือนคนพม่ามาอพยพมาอยู่ประเทศไทย เหมือนหนีสงครามประมาณนี้หรือเปล่าเธอ แบบตอนนี้พม่ามาอยู่ประเทศไทยอะ
มีพรรคบางพรรคที่เขาบอกว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็น ว่าอย่างนั้นจะช่วย โอ้โห
คือคนไทยนิสัยดีมาก คือแบบดี ดีจนแบบเกินแบบทำให้ตัวเองเดือดร้อนอะ นึกภาพออกไหม
ดีเกินจนประชาชนชาวบ้านของตัวเองรับไม่ได้ไง มันเขารับไม่ได้จริงๆ แต่มันพูดอะไรไม่ได้อีก ดูดิ มันจะเป็นทางการ มันจะ
แต่ไทยอะ
ผ่านสภาเมื่อไหร่ก็แค่นั้นเองนะ เขาก็จะต้อง มันต้องผ่านสภาร่างรัฐธรรมนูญอีกแล้ว ผ่านสภาผู้แทนราษฎรนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ย เขาก็ได้แต่ตำหนิ ได้แต่ติติงอะไรว่ามันไม่เหมาะสม
แต่ประชาชนคนไทยอะตำหนิได้อยู่นะ ตำหนิรัฐบาลไทยได้อยู่ แต่ว่าประชาชนคนลาวนะสิ ตำหนิรัฐบาลตัวเองไม่ได้นะคะพี่ๆ ก็คือน่าจะรู้ดีเนาะ เพราะว่าไม่ได้เลย
พูดอะไรไม่ได้
พูดอะไรไม่ได้เลยนะ ต่อบ้านเมืองของน้องนะ แต่ดีที่แบบเรายังพูดออกสื่อได้ คนไทยอะ คือแบบเป็นโชค แบบโชคดีมากๆ ของคนไทยเนาะ ก็คือแบบคักอีหลี ก็คือแบบเว้าได้นะ
ก็คิดต่างได้ คิดต่างได้ เขาด่าได้ด้วยนะ ไม่กล้ายุ่งอะไรกับเขาหรอก
ก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย
เออ เขาก็ไม่มีอะไรนะ เขาก็ไม่มีมาฟ้องอะไรหรอก ไม่ ลาวกับไทย ลาวมันคอมมิวนิสต์ ลาวมันเผด็จการ
เด็ดขาดไงพี่ พูดอะไรไม่ได้เลย พูดแล้วก็คือไปอยู่ในคุกเลยนะ
พูดแล้วเข้าตัวเอง แต่ไทยมันคิดเห็นคิดต่างได้ แต่กรณีนี้นะมันก็รับไม่ได้จริงๆ นะ ดูดิ จะหวังเลือกตั้งรอบหน้าเหรอ โอ้โห สูญเปล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ แค่นี้จะเอาตัวไม่รอดอยู่นะ กระแสต่างๆ นานาก็โจมตีอยู่นะ มันจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่มาเจอไอ้กฎระเบียบกฎกระทรวงอะไรนี่อีก จะให้สัญชาติต่างด้าว จะให้สัญชาติต่างด้าวให้ได้สัญชาติไทยอีก โอ้ วุ่นวาย
อ่ะ พี่ๆ คลิปนี้ก็
แสดงความคิดเห็นกันได้ครับ ตอบทักทายกันได้ มีความรู้สึกยังไงเนาะ แสดงออกมาเลย ไม่ต้องย้าน บ่เป็นหยังดอก ติติงได้ เพราะมันรับบ่ได้ดอก นี่คนไทยแท้ๆ ก็รับบ่ได้คือกัน มันรับบ่ได้ที่จะให้สัญชาติคนต่างด้าว มันบ่ได้ แค่ให้มาทำงาน มีบัตรเข้าออกต่างประเทศ เข้าออกประเทศได้ก็โอ้บุญโขแล้ว
โอ้โห กลุ่ม จะมีอีกกลุ่มเนาะที่แบบเขาไม่ชอบพม่าเลย ก็คือหัวหน้ายังไงนะ หัวหน้าทีมคนไทยอ่ะ เขาแบบได้กวาดล้างเลย ทุกแบบบางบอนอะไรประมาณนี้
โอ้ นั่นพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นนะ ที่มากวดขัน
เขาไม่ชอบเลยนะ แล้วทีนี้จะให้สัญชาติพม่าขึ้นมาอีก โอ้โห ยิ่งแบบ
อะไรวะ นักศึกษาที่ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้แล้ว ที่มาลงตลาดบางบอน ตลาดสุขสวัสดิ์วันนั้นอ่ะ ชื่ออะไรเนาะ
ลืมแล้ว
บอกด้วยนะ ที่เป็นนักศึกษาอาชีวะอะไรนะ
เขาไม่ชอบ
จำไม่ได้ ลืมจริงๆ วันนั้น เห็นเขาลงอยู่ มาตรวจขันเข้มงวด ไอ้พวกต่างด้าวที่มาเปิดร้านเปิดอะไรอ่ะ ก็มีอยู่เล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เปิดเยอะมากเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ยังไม่หมดหรอก
เดี๋ยวนี้เงียบมากตลาดบางบอน
แต่เงียบกว่าเดิมอยู่ ไม่ได้วุ่นวายเหมือนแต่ก่อน ไอ้นี่จะมาให้สัญชาติเขาอีก โอ้โห พอดีมันจะกลับมา มันจะมาหนีสงครามมาจากประเทศเขามาอยู่ประเทศไทยทั้งประเทศอะ ดูทรงแล้ว
ก็คือทำให้คนต่างด้าวชอบมากเลย
เงื่อนไขของเขาจะให้แบบไหนไม่รู้ ว่าจะมาอยู่นาน 10 ปี 20 ปี แล้วให้สัญชาติหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ก็ไม่แน่ใจ ก็ไม่ได้เข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดอีกนิดนึง ต้องติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ FC ทุกคน ครับ ติดตามน้องการ์ตูนเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกันนะครับ ทักทายคอมเมนต์กันได้ เนี่ย คือเปิดนัวเนี่ยก็โซนรัว ทักทายนัวบืนเด้อ เมนูเซมไซ แม่ระเสรน ขแมรกุยเนาะ โซ ใหญ่บ้านเอาแฮง ได้ทุกภาษา ภาษาอังกฤษก็ได้เล็กน้อย
My name is <laughs> โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะพี่ๆ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้มากๆ นะคะ เดี๋ยว FC จะบอกว่า สักวันต้องทิ่มตาแน่ๆ <laughs> พี่ๆ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ